สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับก็มาถึงคิวกับ MM200 ในรูปแบบ GMT แล้วก็เป็น Limited ด้วยนะครับก็มาในภาพลักษณ์ที่ดูแบบเด็ดมากๆแล้วก็ damage แรงสุดๆนะครับเป็นเรือนแรกแล้วก็เรือนเดียวที่ผมมองแบบเฮ้ยโคตรดีแล้วก็น่าเก็บมากๆนะครับกับราคามา 75,000 นะครับดูเหมือนราคาจะแรงเนาะแต่ถ้าเกิดเราดูไปดูแบบเพื่อนๆข้างๆกันก็คือ 70,500 เนาะอันนี้เพิ่มมานะครับแล้วก็เขาแถมสายในรูปแบบที่เป็นแบบโพลีเอสเตอร์ในรูปแบบรักโลกมานะครับเป็นการนำวัสดุจากท้องทะเลเอามาถักทอในรูปแบบเชชูเนาะที่เราดูในรูปแบบ SPB333 ไปนะครับจะมีลักษณะเดียวกันเรือนนี้ก็จะเป็นการครบรอบ Watchmaking 110 เหมือนกันนะครับก็เป็นการทำนาฬิกาเรือนแรกของแบรนด์เรือนนี้ก็ยังมาเช่นเดียวกันนะครับภาพลักษณ์ก็คือเป็นแบบ กลิ่นอายของหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นทาน้ำแข็งขั้วโลกเหมือนกันนะครับเหมือน MM200 เลยนะครับในรูปแบบที่ผมเคยรีวิวไปนะครับหรือว่า Light Blue เรือนนี้นะครับ นี่เหมือนเรือนนี้เลยนะครับ ก็เรือนนี้ผมใส่เองนะครับยอมรับเลยว่าอย่างที่ผมคุยไปในคลิปก่อนหน้านี้เนาะมันมีลักษณะที่แบบเหมือนเทียบชนกันไม่ได้อะมันเหมือนอยู่ในคนละระดับกันเลยนะครับเรือนนี้แบบจะออกเป็นแบบเรียบๆตรงๆทื่อๆหน่อยนะครับถึงแม้ว่าตอนนั้นน่ะที่เราดูเนี่ยมันก็ดูแบบโคตรสวยละแต่พอมาเจอเรือนนี้คือแบบมันเด็ดกว่าเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวขอบเนี่ยก็จะเป็นขอบเซรามิกแล้วนะครับแล้วก็หน้าปัดต่างๆเนี่ยก็มีเสน่ห์มากเพราะว่ามันมีในส่วนตัว chapter ring โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีการแบ่งสีด้วยนะอย่างฝั่งนี้ก็จะเป็นสีขาวเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวสีฟ้านะครับ ก็จัดว่าดีมากๆนะครับเรือนนี้มาพร้อมกับตัวสายที่เป็น super hard coating เหมือนเดิมแหละแต่มีการทำข้อต่อเนี่ยหรือว่าระหว่างข้อเนี่ยมีระหว่างแบบกระชับมากขึ้นนะครับไม่แบบยาวๆหนาๆเหมือนแบบ MM 200 รุ่นก่อนเนาะมันจะมีความหนาๆเนาะอันนี้ก็จะมีความแบบเป็นแบบเต้าหู้เป็นแบบ oyster มากขึ้นนะครับก็ดูเรียบหรูนะครับสายของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะการเคลือบแบบ super hard coating นะครับซึ่งการเคลือบ coat แบบนี้คือดีที่สุดของทางแบรนด์แล้วล่ะนะครับคือมันจะเป็นรอยได้ยากนะเวลาเราใส่เรือนนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่านาฬิกาชอบเป็นรอยขนแมวแล้วพอมาใส่เรือนนี้จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรือนนี้มันไม่เป็นรอยขนแมวเลยนะครับก็เพราะแบบนี้แหละนะครับมันเป็นการเคลือบ coating ที่ค่อนข้างดีนะครับเฉพาะสายเส้นนี้นะครับผมเคยสั่งให้ลูกค้าแยกนะ โอ้แบบสะดุ้งเลยราคาหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนะครับก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็บานพับก็มาในรูปแบบเดิมนะครับเป็น MM200 เช่นเดิมนะครับ เป็นแบบ double lock นะครับแล้วก็จะมาในรูปแบบของ extension อยู่ตรงนี้นะครับ เรามาดูในส่วนตัวหน้าปัดกันบ้างนะครับ ก็หน้าปัดเนี่ยกลิ่นอายเหมือน GMT ก่อนหน้านั้นเลยนะครับมีการวางตัวเข็ม GMT ค่อนข้างดูดีนะครับเรือนนี้ถ้าเกิดเราสังเกตดูเนาะกับรุ่น SPB333 ที่ผมเอาให้รูปให้ดูนะก็ตัวนี้จะมีลักษณะเข็ม GMT เหมือนเข็มวินาทีของรุ่นนั้นเลยนะครับก็จะมาในโทนสีเดียวกันนะครับแล้วก็ขอบเนี่ยจะเป็นขอบแบบลักษณะแบบ ออกแบบน้ำเงินเทาๆอมเทาๆจางๆนะครับไม่ได้เข้มแบบน้ำเงินปื๊ดนะครับ ก็ถ้าเทียบกับตัวนี้นะครับที่ผมใส่มาเป็น Titoni C Super 300 ตัวนี้ขอบเป็นสำริดเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้จะเป็นขอบแบบ ค่อนข้างสีเข้มๆเลยนะครับตัดกับตัวหน้าปัดที่เป็นสีดำนะก็แต่พอมันเป็นเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะดูแบบเรียบหรูนะครับดูแบบมีมิติมีระดับนะครับก็รู้สึกได้เลยว่าถ้าเรามาเทียบกันอย่างเงี้ยกลิ่นไอความแพงอ่ะผมว่า Seiko ชนะนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้เนาะ ก็ถ้าเราเอาไปเทียบผมว่าเรือนนี้ต้องเทียบกับนาฬิกาแบรนด์สวิตแบบ 3-4 แสนขึ้นไปอ่ะนะครับนี่คือ feeling ของเรือนนี้จริงๆเลยนะที่ผมมี feeling แบบสัมผัสได้นะแล้วก็เรือนนี้แบบผลิตแบบ 4,000 เรือนอย่างเงี้ยซึ่งน้อยจัดนะครับแล้วแถมเข้าไทยก็แบบหลัก10เรือนอย่างเงี้ย ก็ใครที่สนใจเรือนที่แบบอยากได้เก็บจริงๆเนี่ยเรือนนี้คือทั้งหล่อทั้งน่าเก็บแล้วก็มีน้อยด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเราเทียบในท้องตลาดหรือว่ารุ่นใกล้เคียงกันเนี่ยอย่างเช่นแบบตัว GMT ที่ก่อนหน้านี้ถ้าเราเทียบกันใกล้ๆอย่างนี้นะถ้าเกิดเราไม่รวมสายนะก็ถ้าเป็นตัวปกติ 70,500 ตัวนี้นะครับ 75,000 ได้สายเส้นนี้มานะครับซึ่งสายเส้นนี้เนี่ยถ้าเราซื้อแยกนะครับราคาก็สะดุ้งเช่นเดียวกันนะครับก็เหยียบหมื่นนะครับเหยียบหมื่นเลยนะครับก็ใครจะเชื่อเนาะสายแบบ สายผ้าธรรมดานะแต่เอาจริงๆถ้าเกิดใครรู้ประวัติของการทำสายเส้นนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขาเอาตัววัสดุแบบเหลือใช้จากท้องทะเลเนี่ยเอามาถักในรูปแบบพิเศษนะครับที่เวลาเราใส่กับเรือนนี้เราสามารถเอาไปลุยแบบลุยน้ำลุยแบบขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้แบบได้สบายๆแล้วก็มันมีความแข็งแรงแถมใส่สบายนะครับมันจะผิดกับสายผ้าที่เราเห็นทั่วๆไปที่เส้นแบบหลักร้อยนะอันนี้ก็จะเป็นในลักษณะที่เหนือชั้นกว่านั้นนะครับคล้ายๆเป็นแบบเหมือนเขาให้ชุดอีกชุดหนึ่งมาแล้วก็เป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะ ประณีตนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับก็จะ feeling ประมาณนี้นะครับผมว่ายังไงถ้าจะซื้อนะถ้าชอบทั้ง3สีนะแนะนำให้เก็บ limited ก่อนนะครับ ยังไงก็ดีกว่านะครับ ก็ใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะก็จะรู้แหละนะครับว่าการขัดตัวเรือนเนี่ยของทางรุ่น MM200 แบบ GMT เนี่ยจะมีลักษณะที่มีความเงาความด้านความเงาเนี่ยแบ่งแบบโซนแบบชัดเจนแต่ถ้าเกิดเป็นในรูปแบบ MM200 เนี่ยมันจะมีลักษณะแบบความเงาอ่ะมันจะมีมากกว่าแต่อันเนี้ยจะแบ่งเท่ากันนะครับก็ลองดูลองสังเกตดูนะครับแล้วก็ในส่วนตัวฝาหลังเนี่ยเรือนเนี้ยก็จะเป็นแบบฝาหลังแบบทึบนะครับเป็นการไม่โชว์กลไกเนาะแล้วก็จะตีตาเลข limited มานะครับเดี๋ยวผมแอบขัดใจนิดนึงในส่วนตัวพลาสติกสีน้ำเงินนี้มากเลยมันเอาไปบังกับตัวเลข limited นะมันขัดใจจริงๆเนาะมันน่าจะทำใหญ่กว่านี้ไปเลยหรือว่าทำให้มันพอดีกว่านี้หน่อยนะครับถึงแม้ว่าเวลาเราซื้อใส่แล้วเนี่ยเราต้องดึงออกนะครับแต่มันก็ติดใจอยู่ดีเนาะมันมาแบบนี้เนาะบางทีเราก็อยากจะเก็บ ในรูปแบบที่มันเป็นแบบ พลาสติกติดอย่างนี้ไว้นะก็ไม่อยากจะแกะเลยนะครับมันก็เสียอารมณ์นิดๆนะ แล้วก็ระบบของ GMT รุ่นนี้นะครับจะไม่ใช่เป็น True GMT นะก็หลายคนรู้แล้วเนาะก็ระบบความแตกต่างเนี่ยถ้าเกิดเราคลายเม็ดออกมาเนี่ย ล็อกแรกเนี่ยเวลาเราปรับเข็ม GMT เนี่ยมันจะควงได้ฝั่งเดียว พอเราควงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นกับการปรับตั้งวันที่ซึ่งในลักษณะแบบนี้เนี่ยในตอนนี้เนาะในยุคสมัยนี้แบบนี้จะเป็นที่นิยมมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามาปรับแบบควงแบบเข็ม GMT เพื่อการปรับวันที่อย่างเงี้ยโดยการปรับขึ้นลงได้ของเข็ม GMT เนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่สะดวกนะครับก็ แล้วแต่เราชอบเนาะบางคนแบบว่ามันไม่ใช่ GMT จริงๆก็ได้นะก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนมองคนใช้งานแต่ถ้าเกิดเราจะมองโซนเวลาที่2เนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้ทั้ง2ระบบนั่นแหละนะครับ ก็แล้วแต่เราเลือกนะครับก็ถ้าเห็นในท้องตลาดแบบแบรนด์ใกล้เคียงราคาใกล้เคียงก็พวก Mido ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น GMT ตัว DCOM ก็ตามหรือว่าจะเป็นตัว Ocean Star ก็ตามนะครับก็จะเป็นแบบ True GMT แล้วล่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดโดยรวมของเรือนนี้นะครับ คือสีหน้าปัดอะมีเสน่ห์ ดูเหมือนจางๆนะเวลาเรามองด้านข้างเนี่ยมันเข้มขึ้นมาเฉยเลยนะครับเป็นกลิ่นอายที่แบบไม่ธรรมดาบนข้อมือแบบไม่ธรรมดาเช่นกันเนาะก็เรือนนี้เนาะใครที่ข้อมือเล็กก็ยังใส่ได้นะครับอย่างข้อมือผมเนี่ยอยู่ที่ 6.3 นิ้วเนี่ยเวลาใส่เรือนเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับไม่ได้ว่าแบบมันจะล้นอะไรมากมายคนแขนเล็กก็ยังสามารถตัดแบบข้อต่อออกได้ทุกข้อเลยนะแล้วก็ใครที่แขนใหญ่ก็รับรองว่าใส่ได้แน่นอนนะครับ ก็จัดอยู่ใน case size ที่อยู่ระดับแบบมาตรฐานแล้วก็โดยที่แบบหูซ้ายหูซ้ายเนี่ยไม่เกิน50มิล ก็ยอมรับแหละนะครับใครที่ข้อแขนแบบอยู่ประมาณ5นิ้วครึ่งจนถึง7นิ้วเนี่ยใส่สบายแต่ถ้าเกิดเล็กกว่านี้อาจจะดูแบบใหญ่ๆไปนิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็น feeling ทั้งหมดของเรือนนี้นะครับ ก็เวลาซื้อเนาะอย่าลืมดูนะครับเวลาเพื่อนๆมีร้านประจำนะครับก็ให้ดูด้วยว่าใบประกันคู่มือเนี่ยถ้าเป็นเรือนนี้เนาะมันจะลงเลขไว้หมดนะครับอย่างเรือนนี้จะเป็นเรือนที่ 1256/4000 อย่างเงี้ยนะครับก็จะลงตีให้เลยนะครับเวลาเพื่อนๆซื้อเนี่ยก็จะมีการลงตาร้านลงวันที่นะครับก็พวกนี้เราจะไม่เขียนเองนะทางแบรนด์จะ ตีหรือว่าลงเลขมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เครื่อง 6R54 นั่นเองนะครับ ก็จัดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ใครที่ต้องการความแบบคุ้มค่านะผมว่าเรือนนี้คุ้มค่าจริงๆกับราคาที่จะดูเหมือนแรงแต่เอาจริงมันไม่แรงนะครับใครที่อยู่แบบละแวกใกล้เคียงเรามาชมที่ร้านได้นะครับ ก็เข้าไทยจำนวนจำกัดมากๆนะครับแล้วก็ใครที่ต้องการเก็บนาฬิกาผมว่าเรือนนี้เป็นอีกหนึ่งเรือนที่ผมโคตรแนะนำนะครับโดยส่วนตัวผมยังอยากได้เลยนะครับก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ จริงๆแต่ว่าปีนี้ค่อนข้างเอามาหลายเรือนแล้วล่ะนะครับก็เดี๋ยวจะขาดทุนซะก่อนนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรยังไงก็สามารถทักสอบถามได้เลย หรือว่าจะคอมเมนต์สอบถามก็ได้นะครับเรื่องนี้จะไม่มีลงใน Shopee เนาะก็ทางแบรนด์ก็จะไม่ให้ลงในรูปแบบของการแบบนาฬิกาแบบพรีเมียมนิดนึงอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ให้ลงในพวก Shopee นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมแล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ